ในตรอกมืดชายแก่นั้นยังคงเดินช้าๆดวงตาสีฟ้าเรืองจางๆทำให้บรรยากาศเย็นเยือก จินโฮรีตาเขาเห็นเส้นควันสีดำเข้ามาพันร่างแต่ยูอาร่ากลับมองไม่เห็น เมื่อมันเดินเศษข้าวเรืองแสงกลายเป็นเส้นทางนำราวกับจงใจพาไปที่ใดสักแห่ง อาราอย่าเข้าใกล้วิญญาณตัวนี้ไม่เหมือนที่ข้าเคยเห็น น้ำเสียงของจินโฮสั่นเล็กน้อยทำให้อารารู้ว่ามันอาจอันตรายจริง มันชะงักและดวงตาสีฟ้าก็สั่นไหวราวกับต้องการสื่ออะไรบางอย่าง ก่อนจะยกมือขึ้นช้าๆ ทันใดนั้นภาพหมู่บ้านไฟไหม้ผู้คนล้มลง เสียงร้องไห้ของเด็กดังก้องในหัวของจินโฮ เหมือนวิญญาณส่งภาพอดีตมาให้เขาเห็น จินโฮเป็นอะไร อารารีบดึงสติจินโฮ เขาสะดุ้งออกมาหายใจแรงแต่ยังจำภาพนั้นได้ลางๆ ลมแรงวูบหนึ่งพัดมาชายแก่นั้นแตะเป็นผงเรืองแสง และสลายหายไปราวกับไม่
The trail leads to a noble's residence.
เคยมีมาก่อน จินโฮตอบช้าๆ อาราข้าวที่มันขโมยไปอาจไม่ใช่เพื่อกินแต่เพื่อนำทางเราไปที่ที่เกิดเหตุในอดีตนั้น และเส้นทางนั้น นำตรงไปยังขุนนางฝ่ายใน